เราก็เลยมีการเก็บสถิติครับพี่ปุ๋ม
ค่ะอ่า
ว่า TBP ตัด TBP เนี่ย
อ่า
มีใครเนี่ยดูแลนะสร้างธุรกิจเติบโตธุรกิจทำงานกับทีมงานได้ดีเด่นมาก
อ่า
ปีนี้เราเป็นปีแรกที่เราจะมอบรางวัล
อ่า
นะเราก็จะเป็นTBP
ค่ะ รางวัลในการชื่นชมอ่า
ชื่นชม เป็นรางวัลชื่นชมแสดงความนะครับยินดีชื่นชมต่อความภูมิใจในความสำเร็จของแต่ละท่านเนาะ
ค่ะ ชื่นชม อ่า ค่ะ ค่ะ
part แรกเนี่ยจะเป็น TBP
อืม
ผลงานของ TBP ขึ้นไป
โดยที่แยกกันถ้าท่านมี TBP
แยกตัดตัด ข้างล่างก็ตัดของใครของมัน
ก็จะตัด ของใครของมันนะคะ
สมมุตินะครับพี่ปุ๋มเป็น TBP นะเป็นอัพผมก็เป็น
ค่ะ
TBP ก็จะตัดของพี่ปุ๋มไม่รวมของผม
อ่า อ่า
นะก็จะเป็น
ค่ะ
TBP ผลงานใครผลงานมัน
ผลงานมันอ่าค่ะ
เราก็จะนะครับมาร่วมแสดงความยินดีครับพี่
อ่า ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอยากเห็นอยากเห็น
หลายท่านกำลังลุ้นอยู่ว่าฉันจะมีใน list ไหม
อ่า
อันนี้เป็นเรื่องใหม่ที่ผม
ค่ะ
ทุกท่านที่อยู่หน้าจอไม่มีใครรู้ตัวมาก่อน
อ่า ผู้นำก็ไม่รู้
ไม่รู้ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นปีนะครับที่เราจะอยากจะชื่นชมและก็แสดงความยินดีกับความสำเร็จของ
ค่ะ ค่ะ
TBP ขึ้นไปแล้ว TBP EVP GBP ขึ้นไปหมดเลยตัดกันตัดกันตัดกันเนาะ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้างั้นพร้อมไหมคะทางบ้านพร้อมเนาะถ้างั้นขออนุญาตครับก็เป็นนะครับ
อ่า
Recognize TBP ขึ้นไปนะครับเรื่องของทีมนะครับ TBP ที่เติบโตสูงสุดในปี 2020 เปรียบเทียบกับปี 2019 นะครับก็จะเป็นคุณหยาดรุ้งคุณเอกพงค์ เศรษฐวัฒน์ครับ
เย้
กลุ่มใหม่ของเรา
เก่ง โอ้ เก่งมากๆนะคะเพราะว่าในยุคที่ปี2020 20
ครับ 19ใช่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 
ที่หมายถึง 19สถานการณ์ดีและ 20ไม่ดี
ใช่ นะแต่ยังฝ่ากระแสได้
นะ เออยังเติบโตสูงสุดได้นะคะสุดยอดสุดยอดค่ะเย้
ใช่ ครับ เยี่ยมมากๆนะครับ
ถ้าคุณอยากรู้อยู่ในเฟซกับเราตอนนี้ทัก่ทายใส่คอมเมนต์มาด้วยนะคะยินดีด้วยมากๆนะคะ
ใช นะครับ เนาะคุณตุ้ยกับคุณหยาดรุ้งนะครับแล้วก็ชื่นชมไปที่นะครับ
ค่ะ
super coach โค้ชทุกระดับชั้นเลยนะครับก็ถ้าท่านไหนอยู่ในคอมเมนต์ไหนจะแสดงความยินดีก็นะยิงคอมเมนต์ความยินดีกันได้เลย
ค่ะ ยิงมาเลยค่ะกดไลค์กดนะคะเต็มที่เลยหัวจงหัวใจว่ากันมาเลยค่ะ
ได้หมดเลย ได้หมดเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นนะครับตำแหน่งที่1รางวัลที่1นะครับ
ค่ะ